โอเคค่ะ PaloyCanDo เอ้ย ใช่ถูกแล้ว
ดี ไอ วายดี
ดี
ไอ วาย
PaloyDIY วันนี้นะคะ เราจะมาทำตามเน็ตไอดอลแล้วก็ตามไอดอลเกาหลีค่ะ ก็คือการร้อยสร้อยเอง
โอ้อะไรเกิดทำไม
แต่วันนี้เราจะมาทำสร้อยที่เป็นแบบว่าสำหรับคล้องเจ้าแมสแบบนี้นะคะ อ่ะเริ่มเราก็จะต้องทำการวัดก่อนอย่างแรกว่าเราอยากจะอันนี้คือในกล้องเห็นไหมเนี่ยใส่ขนาดเนี้ย
มายากล
บาง
มันยากมายากลหรือบางคนนะคะถ้าเกิดสมมุติว่ามีสร้อยอยู่แล้วที่บ้านเนี้ยก็คือใช้อันนั้นมาวัดก็ได้มันก็ง่ายเหมือนกันเพราะว่าเราก็จะรู้เลยว่าเออมันควรจะยาวประมาณไหนแต่อย่าลืมนะคะเราควรจะทิ้งปลายไว้สักนิดนึงให้แบบว่าเอ่อตอนเก็บงานนะคะมันจะได้มีสเปซในการแบบทำสร้อยต่อ ของพลอยนี่ก็คือ นี่ของพลอยก็น่าจะยาวประมาณนี้เอาไว้แบบว่าพอ ใส่แมสปุ๊บมันก็จะห้อยประมาณหนึ่งโอเคแล้วก็คือตัดเลยค่ะ ตัดเสร็จปุ๊บเราก็เอาน้องห่วงมาเลยค่ะแล้วก็น้อง stopper เอา stopper ใส่เข้าไปก่อน
ตอนนี้คือเหมือนเล่นมายากลอยู่อะ
ใช่ป่ะมองอะไรไม่เห็นเลยใช่ป่ะคืออยากจะทำให้เห็นนะแต่คือมันต้องเข้าใกล้ไหมหรือไงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
เอามือบังเอามือบัง
เอามือบังหน่อยแม่
อ่า beauty blogger หน่อย
beauty blogger สักนิดนึงได้ไหมคะเราก็คือ ฟึบเข้าไปเลยอย่างนี้แล้วเราก็ควรจะบีบไหมบีบให้เป็นแบบ
บีบ stopper ให้แบน
ดังเหมือนโกดโอโตโร่อยู่ อืมคือตอนนี้หนีบไปแล้วก็คือนางก็คือสไลด์ขึ้นมางงมากนี่ประมาณนี้ เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมได้ค่ะแล้วตามนี้ค่ะแล้วก็เริ่มร้อยได้เลยค่ะตามสไตล์ที่เราต้องการ เอ่อทีนี้เนี่ยเราจะต้อง test ว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่อย่างนี้ใช่ไหมเราจะเอาตัวดอกไม้หรือจะเอา smiley ไว้ห้อยตรงไหน มันควรจะอยู่ยังไงวะ
มันก็จะร่วงแหละแม่ป่ะห่วงมันหนัก
เหมือนใส่ต้มหูเลยเนาะเราควรจะเอาแบบ อ่ะเราก็ได้ test test ดูอ๋อถ้ามันอยู่ตรงนั้นเราก็คืออันใหญ่ก่อนเลย เราเอาเดซี่ข้างหนึ่ง smiley ข้างหนึ่งนี่ ประมาณนี้ ตามด้วยน้องมุก ที่เลือกอันใหญ่ๆอ่ะจะได้เร็วหน่อยไม่ใช่อะไรหรอก เราน่าจะคุมคอนเซปต์อยู่ที่เหลืองขาวใส ดำเรารู้สึกว่าต้องสีประมาณนี้ ก็คือพอจะเน้นสีขาวไปเลยแล้วกันถ้างั้นขาวเหลืองคือมันก็เพลินๆอ่ะเนาะ จะเสร็จไหมอะวันเนี้ย เสร็จไหมวันนี้จะเสร็จไหม พอทำไปทำมาอ้าวไม่ชอบสีดำเอาไงดี
เป็นปัญหาที่เกิดบ่อยมาก
เป็นปะ
เป็น
อ้าวชีก็ไม่แย่ปะมูมูซัว
ได
เอ้อก็คุมโทนอยู่นะ
คุมโทนคุมโทน ปลอบใจตัวเองอยู่
ปลอบใจตัวเองปลอบใจกันและกัน
คือพูดปลอบใจกันและกันทีมงานก็ช่วยปลอบใจกันและกันอยู่ตอนนี้ อ่ะไม่เป็นไรสีอะไรก็ได้ตรงนี้ก็เป็นมุก วันไหนเสร็จเนี่ย
นี่นี่ให้ดูให้ดูของปาร์คชินเฮของนางเป็นอย่างนี้ นี่นี่
อ่าดู reference หน่อย
ของเขามันเล็กป่านนี้จะก็คล้องทำเนี่ยอันนี้คือมัน
เราทำแบบปังๆไงเราไม่อยากยอมแพ้
เออ
ยอมได้
แพ้บ้างก็ได้
แพ้บ้างก็ได้ อ่ะได้นะชีดูสวยนะอ่ะปลอบใจอีกแล้วเอาจริงป่ะขัดตาคือสีอะไรป่ะ
สีดำ ใช่ไหม
ใช่แต่ไม่เป็นไร
แล้วใส่เป็นชื่อไหม
กลางๆไงแม่ อีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างงี้อีกเราจะได้ถึงอีกฝั่งไหมหรือไง ฉันทำอะไรผิดอ่ะอ๋อถูกแล้ว แค่สีมันดูประหลาด เสร็จแล้วแม่ เอ้ยคิวดูอ่ะจะต้องยังไงนะเราก็ต้องใส่
stopper ก่อน
stopper ก่อน stopper โอเค หนีบค่ะ ได้แล้วเรียบร้อย ได้จริงป่าวะได้แม่ได้บอกตัวเองได้แม่ได้ได้
โอ้อะไรเกิดทำไม
เอ็นหลุด
เอ็นขาด เอ็นขาด
แล้วก็ลด
เดียวนิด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 เดียว
แล้วก็ลดลดความยาวลง
ลดความยาวลง
เออเออ
อ่ะ
เริ่มใหม่ค่ะ
จังหวะไม่ดีเลย เราลอยลงมาถึงดอกเดซี่เลยนะ หรือมันควรจะต้องอยู่ตรงข้างบน เนี่ยมันแบนแล้วนะถูกไหมโอเคเสร็จแล้วค่ะ
อ่า
ตะเรน
สวยงาม
น่ารัก
อ่าไหนลองคล้องซิ
เสร็จปุ๊บ เราก็ควรจะ ของ ในการใส่น้องแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยตัดสายเนาะ นี่น่ารักเราควรจะ
อ่า
นี่ นี่ค่ะ
เป็นแมสมีความเก๋มากขึ้น
คือ ใช่ไหมแมสดูมีความแบบอะไรดูมีอะไรโอ้ยเคล เสร็จแล้วแม่ อันแน่อันแน่ อยากดูว่าเออทำอะไรอยู่ อันนี้ของเธอ นี่นะคะก็ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดใครมีเวลานะคะ ก็ลองไปทำดูง่ายมากเลยค่ะ ลองดูนะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมอวดนะคะ เพราะว่าอยากจะเห็นผลงานของแต่ละคนว่าทำออกมาแล้วเป็นยังไง และอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ PaloyCanDo ด้วยค่ะ แล้วก็อยากให้ทำอันไหนนะคะ หรืออยากให้ทำ ดี ไอ วาย อะไรนะคะ บอกได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดให้ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน บ๊ายบาย